สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะไป ดันแรงแดงกันนะครับ เพราะมันจะขึ้นแล้ว จะขึ้นจริงๆอ่ะน่าจะเล่นเกมเดียวขึ้นเลยมั้ง ไม่ก็2เกมอ่ะ
Wow.
skill ตัวละครที่ผมเอาไปนะครับ เอ้ยเป็นไง ผมจะเล่นแบบ ยังไงอะ แบบ ปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ดอะ ปึ๊ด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 อะแบบบื้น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 มันนั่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 นเลยอะแบบ เวียวเวียววิ่งหาเลยอะ โคตรตึงอะบอกเลย ส่วนสัตว์เลี้ยงผมใช้เป็นเดกิ ตู้รถเข็นนะครับ ผมก็จะ ไปแอคปักธงที่ผมเติมเป็น10 ล้านนะครับ แน่อันนี้นี่ผมเสียไป1,000 ล้านอ่ะกว่าจะได้อ่ะ แล้วมาครับกับตานี้เพื่อนได้หาลงครับ ไม่รู้เพื่อนจะหาลงไหนมันครับ ไม่ใช่ปั๊มนี่หว่า อะไรวะนะ ลงมาแล้วได้มีดเล็กแล้วก็มีอุโต้ด้วย จังหวะนี้ทำไง เฮ้ยเอารถดีรออะไร แล้วโดนสอย กระสุนไม่ล็อกครับ จังหวะนี้ โดนไปเม็ดหนึ่งครับ รถอยู่นู่น ซึ่งเป็นรถกระบะ
ไปทุกคน ค่อยสิแปลงร่าง
เอ้ยเพื่อนดีนะเนี่ย ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะสามัคคีกันมากอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมาก ไม่เหมือนตาก่อนอะ ตาก่อนแยกกันยิ่งกว่าแบบเหมือนเกลียดฟ้าเกลียดดินไม่กล้ามาอยู่ใกล้กันกลัวเห็บกลัวเหาอะไร ไม่รู้ โอ้ยโอ้ยแมกกาซีนดีของดีของดี เฮ้ยมันมีของตรงนั้นด้วย สวยได้ซองควงครับ ซองควงก็บ้าละ ไอ้ฟาร์มาร์ทได้อยู่ ปืนดีนะ อุ้ย เจอปืนลูกรักแล้ว เอาเหรียญกันครับ แล้วเมืองนี้มันมีตู้รถเข็นไหมทำไมผมไม่เห็นเลย มีดี เพื่อนก็ชุบอยู่ เกาะ3หนึ่งที่ครับ หมวกกันหัวแตกอีกหนึ่งที่ครับ ฟาร์มของไปเรื่อยครับ หาบวกคนเลยก็ได้แต่อยากได้ ปืนชาร์จดีๆหน่อย ปืนนี้มันเป็นปืนที่เบาที่สุดในประเทศลูกซองแล้ว เฮ้ยเบอร์หนึ่ง กำลังไปปะ อะไรปะ ไม่มีคนใช่ไหม มียาใหญ่2ขอยาก่อน กับบองมา เดี๋ยวดีดไปหาเพื่อนแป๊บ มาละ มีตัวจริงด้วย เดี๋ยวผมเข้าเลย อยู่บนเหรอ ผมโดนแล้ว อุ้ย
มา แล้วลูกผู้ชายพันดีฮีโร่
ล้มหนึ่ง ซ้ำก่อนเดี๋ยวไม่ได้คิว แล้วยิงไม่ออกคืออะไร อะไรอะอะไร อะไร อะไรคือยิงไม่ออกแล้วอะไรคือ ตั้งไอ้บอลไม่ติด ทุกอย่างอะ โคตรทุกอย่าง ช่วยได้เพื่อน ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยได้ thank you เพื่อน thank you โอ้โห เบอร์หนึ่งจะตายเบอร์หนึ่งจะตาย โอ้ไม่ทัน sorry sorry อุ้ยยาหาย ยาใหญ่ดิ sorry แบบเพื่อนคิดไม่ทัน ขอโทษจริงๆ เอาได้แล้วนะ What ผมเห็นหนีไปคนหนึ่งนะ สวยนะ เดี๋ยวศพเพื่อนนี่วะ ล่าสุดขโมยของศพเพื่อนแล้ว แน่นอนทางนี้ บ้านหลังนี้มีตัวแน่นอน พูดไปเรื่อย ข้ามน้ำข้ามทะเลแป๊บ เหรียญกับยา โอ้โหเหรียญ แบบ ซุปเปอร์ ขอขโมยของนะ เจอหนึ่งตัว เสียง จบ เพื่อนเอาอ่ะเพื่อนเอาสุด โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ ชุบเพื่อนเรารีบวิ่ง ชุบเพื่อนเรารีบวิ่ง ความเร็วเป็นของปีศาจอะไม่รอหรอกไม่รอใครเลย มาดิ ใครครับเนี่ย แตกหมดตีดิ อุ้ยมันไม่ใส่เกาะกันอะ โคตรบางเลย ซองสามเลยผมไม่อยากแตะเลย ผมบอกคำเดียวซองสามผมไม่อยากแตะ ซองยาวเลยแหละผมไม่อยากแตะซองยาวเลย หน้ามี อยู่ไหนอยู่ไหนหน้าอยู่ไหนมีแล้วอยู่ไหน หน้ามีอยู่ไหน แล้วผมเข้าผมไม่สน เข้าวงกันดีกว่า หาเรื่องหาเฮ็ดหาทำ เครื่องกระโดด เพื่อ กระหะแน่นจัด มาหาเพื่อนด้วย เมียว อะไรเพื่อน เฮ้ยทางนั้นมีตัวนี่ว่า บ้าน ขอบ้านขอยึดบ้านกันละกัน ไข่ครับเนี่ย ผมก็ตกใจเหมือนกันนะ ทำไมหากันบางกันจังเลยอะนี่ไงซองควง เล่นแม็กเจ็ดก็ดีแล้วไปเล่นซองควงทำไม โดนใครอะ ยิงทิ้งนะยิงทิ้งนะ ปล่อยมั่วไม่สนนะ ปล่อยมั่วยิงทิ้งเลยนะโดนใครไม่รู้ยิงทิ้งหมดอะ เฮ้ย อะไรอ่ะ สุดยอดว่าเก็บตี้ เหลือตี้น่ะตรงรถกับ หัวหนึ่ง โดนหล่อยด้วย ช่วยเพื่อนก่อน อะไรครับเนี่ย เล่นเป็นป่ะเนี่ย โอ้ย ยิงไม่โดน น่ะ ยิงไม่โดน ขอตัวเลือดเต็มก่อน ไอวอลตั้งไม่ติด เจ็บจริง มาหมดตี้ จบไปด้วยที่ 1 แล้วก็ได้แอคได้ <laughs> จบกัน กว่าจะทำได้เนาะ คลิปนี้ มันสั้นๆ นี่ครับ นี่ครับ ว้าว ว้าว ขึ้นสักที แหลงลีตั้งนานถึงขึ้นนะครับ บวก 48 แต้มสวย ได้กี่คิวเอ่ย บังว่ะ อย่าบังได้ไหม อย่าบังได้ไหม ขอร้อง ได้ 5 คิว ดาเมจ 1388 ยังไม่จบนะครับ รอดูอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ ดู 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 เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ ยังไม่พอ ยังไม่พอ นัว ได้แล้วครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ บายบายครับ